ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตครับ วันนี้มี Caravelle นะครับ T ห้าจุดหนึ่ง นะฮะมา เช็ครถนะฮะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ได้รถมานะครับก็ใช้สักระยะหนึ่งเราก็อยากจะทำการตรวจเช็คนะแล้วก็บำรุงรักษานะครับก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ ถ้าเราปล่อยปละละเลยมันก็จะ มีผลเสียตามมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ flushing เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ครับโดย Engine Flush plus นะครับทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ เพื่อเอาคราบขี้โคลนขี้เลนนะครับออกมานะครับ เดี๋ยวเราเติมเข้าไปแล้วเราก็จะสตาร์ทนะครับทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เราทำการถ่ายทิ้งพร้อมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็เช็คไปทีละรายการนะครับ นี่เรา flushing เครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับทำการถ่ายน้ำมันออกนะครับนี่เราปล่อยให้เขาหยดให้มันหมดนะครับ เราก็ยกหัวรถนะเชิดขึ้นนะให้มันออกได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ารูน็อตมันหันไปทางท้ายรถนะฮะเราเสยให้หัวรถสูงมันก็ออกได้ดีกว่านะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ สูบออกมานะฮะ สีสีออกเหมือนน้ำประปานะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยสีมันเหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับ อย่าทำนะครับ น้ำเปล่า ไม่คุ้มนะครับ save save เงินใช้น้ำเปล่าเติมเนี่ยมาเจอค่าปั๊มน้ำวาล์วน้ำหรือว่าเครื่องผุเนี่ยบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับ อย่าทำนะครับ ไม่ต้องไปประหยัด เดี๋ยวเราเติมน้ำหล่อเย็นนะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำหล่อเย็นเข้าไปใหม่นะครับ สีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราไป ปิดน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ลักษณะใส่เป็นคว่ำลงนะเราก็จะเทน้ำมันลงไปไม่ได้นะแต่ว่าเราก็อย่าลืมนะครับทาน้ำมัน นะครับที่โอลิงนะครับของตัวกรอง ครับเสร็จงานข้างบนนะก็มาดูงานข้างล่างต่ออันนี้เป็นน็อตของของแท้นะครับน็อตติดรถนะครับ เปลี่ยนแหวนนะครับลองน้ำมัน ทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมนะครับ อันนี้แหวนเก่าทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการหมุนเกลียวด้วยมือนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือจบงานด้วยประแจทอร์กนะครับตามมาตรฐานของผมนะครับ ช้าไม่เป็นไรช่างมันเราไม่รีบนะครับลูกค้าผมก็คงไม่รีบนะใครรีบบอกนะฮะ ครับน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแหวนเรียบร้อยก็นำมาไขเข้าอ่างถ่ายนะครับ หมุนด้วยมือนะครับ หมุนด้วยมือ หมุนให้ให้สุดนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันมันเข้าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ น่าจะมีความผิดปกติในเรื่องเกลียวนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าใช้ power tool ยิงนะครับ ให้ใช้ประแจนะครับค่อยๆไขไปเรื่อยๆนะครับ ไขจนสุดแล้วก็จบงานด้วยประแจทอร์กนะครับ ไขด้วยประแจทอร์กนะครับ แค่นี้พอนะครับ ครับโฟล์ค Caravelle นะครับ ก็เหมาะสมกับเบอร์ สี่สิบ นะครับ ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไมล์เริ่มเยอะนะครับ แต่ถ้ารถใหม่ๆ ป้ายแดงเลยก็เติมเป็นเบอร์ สามสิบ นะครับ ครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเรียบร้อยนะครับ คันนี้ไมล์ก็ยังไม่เยอะนะฮะ แสนสองหกนะครับ เจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องกันเสียงเครื่องยนต์ก็เงียบลงนะครับ กว่าตอนที่มานะ ตอนที่มาน้ำมันเครื่องเก่านะ เสียงก็จะดังๆหน่อยนะครับ อันนี้เราไปเติมน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ ไม่ไม่ค่อยเยอะมากก็ไม่ต้องล้างแบบต่อตรงก็ได้นะครับ ลองเติมแบบใส่ถังนะครับ ก็จะไม่ต้องมีค่าบริการนะครับ ครับน้ำยาดีเซลเพิร์ดนะครับ ก็เป็นน้ำยาสำหรับล้างหัวฉีดดีเซลนะครับ เติมลงไปในถังก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบต่อตรงก็ได้สำหรับรถที่ไมล์ไม่ค่อยเยอะมากนี่ก็เติมลงไปในถังนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถที่ไมล์เยอะๆแล้ว แล้วก็มีควันดำเร่งไม่ออกกินน้ำมันเนี่ยก็แนะนำล้างแบบต่อตรงนะฮะก็จะดีกว่าให้ผลที่ดีกว่านะครับ ครับหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วก็มาเช็คระดับน้ำมันเครื่องกันนะครับ อันนี้เจ็ดลิตรนะครับ ก็อยู่ในระดับเต็มนะครับ full นะครับ ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องเติมให้มันเกินนะครับ ไม่ต้องเผื่อนะครับ อัตราสเกลของ dipstick ตัวเนี้ย หรือไม้วัดตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ minimum กับ maximum นะฮะ นี่ก็คือระยะเผื่อของเขาแล้วนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าผมพูดไม่ถูกอยากจะเติมเกินๆ จะเติมเยอะก็ได้นะฮะ ดีผมหรือว่าร้านค้าอื่นๆเขาได้ขายน้ำมันเยอะๆนะฮะ อย่างตัวนี้ผมแนะนำที่เจ็ดลิตรนะครับ ใครจะเติมแปดลิตรเก้าลิตรก็บอกนะฮะ ผมจะได้ขายเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวเราไปใช้คอมนะครับ ดูค่า error กันนะครับ มาเช็ค เช็คไฟเช็คค่า fault กันนะครับ ว่ามีมีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ ทำการ ตรวจเช็คค่า Error นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะตรวจเช็คได้ ทั้งระบบเลยนะครับ เครื่องเกียร์ นะครับ เซ็นเซอร์ประตูนะครับ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะฮะ ตอนนี้ก็ Error ไม่เยอะนะฮะ มีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการเคลียร์ได้นะครับ ก็สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบริการเสริมนะครับสำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ที่ช็อปเราไม่มีค่าบริการ เพิ่มนะครับ ไม่มีค่าเสียบปลั๊กนะครับ ครับทำการตรวจเช็คค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่นะครับ พานาเนี่ยเป็นแบตมามืดเลยนะฮะ ดีดีมาก แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกไม่มีแล้วนะ ลูกพานาเนี่ยผมใช้ตั้งแต่รถ รุ่นตัวแรกนะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะฮะ ตัวโฟล์คันแรกของผมนะฮะ <coughs> อันนี้ก็ ยัง หกร้อย ซี ซี เอ นะครับ ก็ถือว่าถือว่ายังยังเยอะอยู่นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ค่า ซี ซี เอ อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ก็ถือว่า drop ลงมาพอสมควร แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยพอเคลียร์เสร็จปุ๊บค่า Error ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ทุกอย่างก็เขียวหมดนะครับ ค่า Error นี่บางตัวนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ บางตัวก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะซ่อมก็ใช้งบประมาณที่สูงพอสมควรนะฮะก็ต้องพิจารณานะครับ สำหรับรถผมนี่ค่า Error ขึ้นเยอะนะฮะซ่อมก็ได้นะครับ ไม่ซ่อมก็ได้ปล่อยไป บางตัวก็ปล่อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service นะครับโฟล์ Caravelle นะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ
มันต้องมานั่งปรับอะไรป่ะพี่
โฟล์ Caravelle
หมายถึงว่าไอ้ข้างบนมันเอามือหมุนได้เลยป่ะหรือว่า
ไม่ต้อง ไม่ได้
อ๋อพี่ปรับไปแล้ว
โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service นะครับ Volkswagen นะครับ Caravelle นะ T ห้าจุดหนึ่ง นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Liquimoly รังสิตนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ นัดคิวก่อนเข้ามาแค่นั้นเอง ผมลงมือเองทุกคันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ